สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับมาพูดถึงเรื่องของความรู้เรื่องเงินกันต่อนะครับอันนี้เป็น episode 3แล้วนะครับพูดถึงเรื่องของ Base Currency หรือเงินพื้นฐานนั่นเองนะครับคืออะไรในระบบการเงินนะครับ ต้องแยกคำนี้ก่อนนะครับว่า Base Currency เนี่ยไม่ใช่เรื่องของ Forex หรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเงินตราระหว่างประเทศนะครับที่มันมีคำว่า base currency เป็นตัวเทียบ แล้วก็มีคำว่า quote currency คนละเรื่องกันนะครับ base currency หรือเงินพื้นฐานนี้เป็นที่มาในเรื่องของกระบวนการพิมพ์เงินนะครับสร้างเงินกระดาษขึ้นมาโดยธนาคารกลางในระบบการเงิน นะครับซึ่งจะมาขยายต่อกันใน episode 2นะครับเรื่องของกระบวนการสร้างเงินกระดาษโดยธนาคารกลางในระบบการเงิน base currency เงินพื้นฐานนี้คืออะไร และใครที่ยังไม่ชม episode 1นะครับความแตกต่างระหว่าง Money คือเงินกับ Currency คือเงินกระดาษแนะนำให้รับชม2 episode แรกก่อนนะครับจะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของเงินมากขึ้น เพราะผมมองเห็นว่าคนส่วนใหญ่ในโลกไม่มีความรู้เรื่องเงินระบบการเงินมุ่งทำงานหาเงินนะครับแต่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะจากระบบการเงิน เพราะอะไรครับเพราะทุกครั้งที่สร้างเงินขึ้นมาก็หมายถึงว่าสร้างหนี้สินขึ้นมาเมื่อรัฐบาลนะครับตัดสินใจที่จะออกพันธบัตรรัฐบาลนะโดยกระทรวงการคลังนะซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลแล้วเนี่ย แปลว่าหนี้สินนั้นเป็นหนี้สินสาธารณะนะครับมันเป็นหนี้สินที่จะต้องคืนนะแก่เจ้าหนี้นะซึ่งอาจจะเป็น คนถือ พันธบัตรนั้นหรืออาจจะเป็นต่างชาตินะครับก็ได้นะครับ ก็แปลว่าอะไรครับ ต้องใช้ระบบภาษี เก็บนะคนที่ทำงานเสียภาษีภาษีเหล่านี้นะครับก็ส่งกลับมาที่กระทรวงการคลังและถูกจัดสรรปันส่วนไป จ่ายหนี้สินจ่ายพันธบัตรรัฐบาลนั่นเอง มาเรื่องนี้จึงสำคัญนะครับถ้าปล่อยให้มีการสร้างหนี้สินมากๆๆๆก็หนีไม่พ้นจะต้องถูกเก็บภาษีมากขึ้นไม่งั้นแล้ว ก็ไม่พอในการไปจ่ายหนี้สินที่เกี่ยวข้องกับพันธบัตรรัฐบาลที่ออกมาเนื่องจากว่าการใช้จ่ายขาดดุลงบประมาณนะครับ deficit spending นั่นเอง นะพวกการสร้างโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆนะการจ้างงานสาธารณะ นะครับเป็นเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐบาลนั่นเอง คราวนี้เราก็จะมาย้อนนิดหนึ่งนะครับนะให้เข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการสร้างเงินกระดาษโดยธนาคารกลางนะในระบบการเงินนะครับว่าทุกวันนี้เงินกระดาษเนี่ย มันสร้างขึ้นมาง่ายมากนะครับโดยการที่นะถ้ารัฐบาลนะต้องการจะใช้เงินแต่ไม่มีเงินจะใช้ ก็ต้องสร้างหนี้สินขึ้นมาโดยการกู้ยืมนะหรือสร้างหนี้สินขึ้นมานะโดยการ ออกพันธบัตรรัฐบาล นะครับตัวพันธบัตรรัฐบาลก็เหมือนกับ เป็นพันธสัญญานะครับนะที่รัฐบาลออกไว้ ว่าฉันเป็นหนี้คุณ IOU นะ IOU นี้ก็จะเขียนในกระดาษใบนั้นแหละครับว่านะเป็นหนี้สินอยู่เท่าไหร่ นะและจะจ่ายคืนนะหนี้สินก้อนนี้พร้อมกับผลตอบแทน นะครับในระยะเวลากี่ปี เช่นอาจจะมีพันธบัตรรัฐบาลอายุ2ปีพันธบัตรรัฐบาลอายุ5ปี พันธบัตรรัฐบาลอายุ10ปีก็มีนะครับ เมื่อมีการออกนะครับนะพันธบัตรรัฐบาลจากกระทรวงการคลังแล้วนะก็จะมีการประมูลนะครับโดยบรรดาธนาคารใหญ่ๆ นะธนาคารเหล่านี้นะครับเมื่อได้นะครับไอตัว พันธบัตรรัฐบาลไปแล้วนะครับเขาก็ทำการไป swap นะไป swap กับเช็ค ก็เป็น IOU ประเภทหนึ่งที่ธนาคารกลางนะครับเป็นคนเซ็นออกมานะธนาคารกลางนะครับก็จะรับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยไปเก็บไว้แล้วก็เซ็นเช็คออกมาอันหนึ่งก็เรียกว่า IOU for cash ก็คือเช็คอันนี้เมื่อเซ็นปุ๊บออกมาก็สามารถพิมพ์เงินออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นธนาคาร ยักษ์ใหญ่เนี่ยนะพวกนี้เขาก็จะเอา IOU for cash เป็นการพิมพ์เงินออกมาเมื่อพิมพ์เงินออกมา ก็นำส่งไปที่ กระทรวงการคลังนะของแต่ละประเทศนั้นนะครับแต่ว่าข้อมูลนี้นะครับผมใช้นะข้อมูลจากคุณไมค์มอร์นี่นะครับซึ่งผมติดตาม คลิปนี้มาหลายปีละ5ปีกว่าละนะครับเห็นว่ามีสาระประโยชน์นะครับจึงมาแบ่งปันนะจึงใช้ข้อมูลนะครับจากคลิปของคุณไมค์มอร์นี่นะต้องให้เครดิตเขานะครับนะเขาเป็นคนมาทำให้เข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นนี่ก็คือกระบวนการของการสร้างเงินนะครับออกพันธบัตรรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังนะผ่านการประมูลนะครับจากธนาคารใหญ่ๆนะหลังจากนั้นก็มีการไป แลกกับธนาคารกลางนะครับธนาคารกลางก็จะเซ็นเช็คออกมานะก็เนรมิตเงินขึ้นมาเงินนี้ก็ถูกนำส่งกลับไปที่ กระทรวงการคลังนะครับกระทรวงการคลังก็มีเงินไปใช้จ่ายในงบประมาณ ที่ใช้จ่าย ขาดดุลนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นว่า ธนาคารกลางก็จะมีพันธบัตรรัฐบาลไปพอกพูนสะสมมากขึ้นขณะที่เงินที่พิมพ์ออกมาก็จะไปอยู่ที่กระทรวงการคลังเพื่อนำไปใช้จ่าย นำไปให้รัฐบาลใช้จ่ายในโครงการโปรเจกต์ต่างๆนะที่สร้าง การจ้างงานนะหรือว่าโครงการอะไรมากมายนะที่สร้างออกมา นี่คือกระบวนการสร้างเงินนะครับ กระบวนการสร้างเงินนี้แหละครับเงินที่ พิมพ์ออกมานะเงินที่พิมพ์ออกมามากๆนะที่ไปอยู่ที่กระทรวงการคลังนี่แหละครับ นะที่ทางธนาคารกลางเซ็นเช็คออกมาและเนรมิตเงินขึ้นมาโดยที่เป็นเช็คเปล่านะ ธนาคารกลางไม่มีสินทรัพย์ใดๆ back ไอตัวเช็คเปล่านี้เลยทันทีที่ธนาคารกลางเซ็นเช็คนะครับก็เนรมิตเงินขึ้นมาเงินในนี้ไปกองอยู่ เงินนี้แหละครับเขาเรียกว่า Base currency นะครับ ก็คือเงินพื้นฐานในระบบการสร้างเงินนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า base currency นะครับ เข้าใจนะ แต่ว่า ระบบธนาคารปัจจุบันเนี่ยใช้คำสับสนนะเขาใช้คำว่า money ซึ่งแปลว่าเงินเนี่ยกับ currency ว่าเงินกระดาษเนี่ยปนกัน เพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยธนาคารกลางก็จะเรียกอันนี้ว่าเงินพื้นฐานนะแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า base money นะครับ ซึ่งเป็นการใช้ผิดนะ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ผมอ้างอิงมาจากคุณไมค์มอร์นี่นะครับ เขาบอกว่าทางธนาคารกลางอย่าง Federal Reserve และรัฐบาลเนี่ยนะจะ เรียกผิด ว่าไอ้เงินตัวเนี้ยที่เกิดจากการเซ็นเช็คพิมพ์ออกมานะครับ โดยการออกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเขาเรียกตัวนี้ว่า base money ซึ่งจริงๆไม่ใช่ เพราะว่าตัวนี้เป็นเงินกระดาษนะ ที่ถูกต้องเราต้องเรียกว่ามันคือ base currency นะครับ นะมันไม่ใช่เป็น base money ให้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะว่า money เนี่ยเคยเล่าไปแล้วใน episode 1 money มันต้อง storage wealth ได้ในระยะยาวนานนะครับ แต่ว่า currency มัน storage wealth คือเก็บรักษาความมั่งคั่งไม่ได้ เพราะว่าตัวมันเองจะ loss purchasing power คือกำลังซื้อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัว base currency นะครับไอตัวที่เรียกว่าเงินพื้นฐานในระบบการเงินน่ะก็คือเงินกระดาษนะครับที่ทางกระทรวงการคลังนะครับออกพันธบัตรรัฐบาลนะครับแล้วก็ swap นะคือแลกเปลี่ยนไปที่ธนาคารกลางธนาคารกลางเซ็นเช็คออกมาพิมพ์เงินออกมา เงินที่พิมพ์ออกมาเป็นฐาน นะครับนะที่อยู่ ในสมุดนะครับสมุดบัญชีนะครับของธนาคารกลาง และก็กระทรวงการคลังตัวนี้เขาเรียกว่า base currency นะครับเงินพื้นฐาน จริงๆควรจะใช้คำว่าเงินกระดาษพื้นฐานถูกต้องมากกว่า นะครับนะจึง เล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพ บันเงินเหล่านี้นะครับ อย่างที่บอกมันไม่ได้สร้างขึ้นมาฟรีๆสักทีเดียว เพราะมันเป็นภาระผูกพัน สำหรับคนทั้งประเทศ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าใน IOU หรือพันธสัญญาที่กระทรวงการคลังออกลงมา ว่าปริมาณเงินเท่านี้นะครับ พร้อมกับผลตอบแทนที่จะจ่ายคืนผู้ถือพันธบัตรในระยะเวลา 5 ปี 10 ปีเนี้ย นะครับ มันเป็นต้นทุน นะครับ มันเป็นต้นทุนที่จะต้องจ่ายคืนในอนาคต แปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าประชาชนคนในประเทศตกไปถึงรุ่นลูกหลาน จะต้อง ทำงานหาเงิน จ่ายภาษี แล้วภาษีนั้นน่ะมาจ่ายพันธบัตร รัฐบาล พร้อมกับ เงินต้นและผลตอบแทนน่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวหนี้สินนี่มันถูกสร้างขึ้นมา พร้อมกับภาระผูกพันซึ่งเป็นหนี้สินสาธารณะนั่นเอง เพราะฉะนั้นหนี้สินเยอะๆก็แบบว่าอะไรครับเหนื่อยครับนะ จึงเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ